Inside the church.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย
Because...
The Dark Picture Little Hope Part เก้ากันค่ะ
Because it's holy ground. A church?
เราก็หนี มาอยู่ที่
Maybe it can't come in.
Really?
โบสถ์แล้วนะคะ
It's a fucking vampire now?
จริงเหรอ ตอน นี้มันแวมไพร์แล้วอ่ะ
I'm just saying, this is a solid building.
ผมหมาย ถึงตึกมันแข็ง
He's right.
แรงอ่ะ
We're safer in here. We're staying put.
ใช่เขาพูดถูก ที่นี่ปลอดภัยเราอยู่ที่นี่กัน คือไทเลอร์ค้านอีกแล้วนะคะ ด้วยความกลัว
I guess staying makes some kind of sense, right?
ฉันเดา ว่า อยู่แล้วรู้สึกดีใช่ไหม
Y- you think that's our best move?
คุณคิดว่าเราไม่ควรออกไปดีกว่าเหรอ
We are staying in here.
เราอยู่ที่ นี่ไม่มีทางเลือก
No choice.
We should take off while we still can.
เรา ควรออกไปตอนที่ยัง ทำได้นะ
That thing has us boxed in.
มันใกล้เข้ามา แล้ว
No one else agrees with you.
ไม่มีใครเห็นด้วย กับคุณน่ะ
Staying in here is the majority decision.
การอยู่ที่นี่ดีที่สุด
We can't be splitting up again.
เราแยกกันไม่ได้ แล้ว
After what happened to Angela?
ก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแองเจล่า
Sure, whatever. But this doesn't feel right to me.
ได้ไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะ มันรู้สึกไม่ดีกับผมเลยอ่ะ นั่นสิ คือเดี๋ยว เดี๋ยวเราขอพักบ้างได้ป่ะ ตลอดเวลาเลยอ่ะ โคตรเหนื่อยอ่ะ ก็ได้แต่หวังว่าแองเจล่าจะไม่เป็นอะไรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่ติดตามหรือคนที่ดูอยู่ตอนนี้ ช่วยกด sub กดแชร์ กดไลค์ให้นีน่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่คลิปลงมาช้ามาก คือนีน่าไม่สบายนะคะ ที่นี่อากาศมันเย็นเนาะ ก็เลยแบบหวัดลงคอและเสียงไม่มีด้วยนะคะ เจออะไรอ่ะ ไม่มีทาง
No way.
มันเป็นของนักบวชเต็มไปหมดเลย
This has got
นั่นสิ อันนี้เป็นโบสถ์นะ ผีเข้าไม่ได้ใช่ปะ แอนดริวนั่งอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวมันก็เข้ามาทางหน้าต่างหรอก เฮ้ย <gasps> ตกใจ มันต้องเข้ามาใกล้แน่ๆเลยอ่ะ <gasps> เฮ้ย โอ้ my god อย่าไปใกล้หน้าต่างนี่ <gasps> นั่นไง เฮ้ย
I'm out of here!
เฮ้ย ไปกันเถอะ ออกไปจาก โอ้ my god คือเราต้องออกมาข้างนอกนะ โอ้ my god ไปกันเร็ว เฮ้ย ไปให้พ้น ซ่อนเร็ว เร็ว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 หาที่ซ่อนวิ่งดิ เฮ้ย เจอแล้ว โอ้ my god นั่นจอน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ ดูดิ เฮ้ย มันเข้ามาใกล้แล้วอ่ะ เราจะซ่อนมันได้หรอ มันกำลังไปหาจอน คือเราอยากช่วยนะคะ แต่ไม่มีอาวุธอ่ะ เฮ้ย ก็เรียกว่าไงอ่ะ เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ ผีมาก็เพ่นอ่ะ ไปกันต่อเลย เฮ้ย อุ๊ย กำลังจะไปต่อ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เหมือนดานิเอลถูกสะกดนะคะ แบบงงๆมึนๆน่ะ ยังไปไม่ได้นะ ถ้าไปมันเห็นแน่ เฮ้ย มันมาแล้ว มันใกล้ กด โอ้ my god อุ๊ยรอด วิ่งดิไปเลย อุ้ยเหมือน เอ้ยกระโดด เป็นอะไรอ่ะเหมือนแบบ เราวิ่งไปไม่ได้แล้วมันค้างอ่ะเอาเฮ้ยอยู่ข้างหลังได้ไงอ่ะมาไงเนี่ย เฮ้ยโอ้ my god เฮ้ยวิ่งดิ เฮ้ย โอ้ยรอดว่ะ ว่าแต่ไทเลอร์กับ แอนดริวอยู่ไหนอ่ะ โอ้ my god เฮ้ย มันมา เฮ้ยใกล้ๆอ่ะ
Where are you? Taylor, come on!
อยู่ไหนอ่ะไท เลอร์ออกมาพูดกับเราสิ
Talk to us!
เฮ้ยจะอยู่ตรงนี้หรอ
We gotta do something now.
เราต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะ
Hold on.
ตอนนี้
We need to be calm.
เราจะรอ ต้องใจเย็น
Fuck calm.
อ่ะ
Taylor's in trouble.
บ้าสิอยู่นิ่งได้เหรอไทเลอร์อยู่ในอันตรายอ่ะ เฮ้ย วิ่งดี นี่ไงไทเลอร์ โอ้ my god วิ่งตามแอนดริวอยู่นะคะ โอ้ยไปต่อเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงเรียกอ่ะเอ้า
Taylor.
หยุดทำไมอ่ะ เหมือนหลอนน่ะมีคนเรียกเรานะคะ
Is that you?
เฮ้ย
I can't see shit.
นั่นคุณเหรอฉันไม่เห็นเลยอ่ะ ทำไมต้องเลือกด้วยอ่ะ โอ้ my god
Is that you?
นั่นคุณใช่ไหม
I'm over here.
ฉันอยู่นี่
Taylor!
ไทเลอร์ โอ้โหไปต่อเลยค่ะต่างคนก็ต่างวิ่งนะคะคนละทางอ่ะ โอ้ย นี่โบสถ์นะคะ
But I'm happy to see you guys.
โอ้ my god ดีใจ ที่เจอพวกคุณน่ะ
Thought I'd lost you.
คิดว่าจะเสียพวกคุณ แล้วสิอีก
We're still in big trouble here.
เรายังไม่พ้นจากมันน่ะ
I need a break.
หยุดพักหน่อย
We gotta keep moving.
เราต้องไป ต่ออ่ะหยุดไม่
Can't stop.
No, wait.
ได้นะ ไม่เขาต้องพักก่อนน่ะ
He needs a break.
Forget it.
ลืมไปเลย
Those things are coming after us,
ไอ้สิ่งนั่นมัน กำลังตามเรามาไม่ใช่
not you.
ตามคุณ
We can't hang around.
เราต้องไปอ่ะ เออใช่มันตามคือดานิเอลนะคะ
I keep telling you,
ผมเคยบอกคุณแล้วอ่ะเราอยู่ด้วยกัน
stick together,
จะไม่เป็นไร
and we'll be fine.
Fine like Angela, right?
สบายแบบแองเจล่าเห รอ
All right.
ใช่
What's our next move?
แล้วยังไงต่อ
I'm not sure.
ผมไม่แน่ใจอ่ะ โอ้โห
We should rest here for a while.
เราควรพักสักหน่อยอ่ะ คือมันตามไม่เลิกอ่ะท่านผู้ชม แล้วเป็นดาเนียลด้วยนะที่จุดสนใจอ่ะเอาดาเนียล หวังว่าคงจะรอดนะคะแอนดริวหลับเหรอคุณหลับน่าประทับใจมาก
You asleep? That's impressive. I wish. No way I could get any shut-eye after what went down tonight.
คงจะ ดีอ่ะ ผมหลับไม่ลงอ่ะจากสิ่งที่ เจอในคืนนี้
Would love to, though. I'm beat.
ตรงนี้ทำให้ผมรู้สึกแย่
Any ideas how we're getting out of here?
มีความคิดใหม่ ที่เราออกจากที่นี่ไหม
Listen. It's clear now there's no help available.
ไม่รู้ว่า เด็กคนนี้
We're on our own.
ฟังนะ เราเห็น ชัดเจนแล้วไม่มีใครช่วย
Sure seems that way.
Our best shot,
ถ้าอยู่คน เดียวอะ
maybe our only shot,
แน่นอนอยู่แล้ว
is to stop that girl, Mary.
ช็อตที่ดีสุดคือ
Getting to Mary, stopping her might help, sure, okay, but
ช็อตที่เราหยุดแมรี่ ได้อะ การไปหา แมรี่ เธอ อาจช่วยเราได้แน่นอน
what about the other kid?
โอเค
The one that keeps running from us?
แต่เด็ก อีกคนที่วิ่งหนีเราล่ะ
Mary and her are connected somehow, I'm sure of it.
แมรี่กับ เธอเชื่อมต่อกัน บางทีเด็ก
Maybe the other girl is trying to lead us somewhere.
สาวอีกคนอาจพยายามพาเราไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
Where?
I don't know.
ที่ไหนกัน ผมไม่รู้
Maybe to a place we can stop all this.
จะไปที่ที่เราหยุดมันได้อะ
Everything feels out of control.
ทุกอย่าง
I don't think there's anything we can do at this point.
เกิน การควบคุมอะ ผมคิดว่า เราไม่สามารถทำอะไรได้ตอนนี้
Mary's the key to everything that's happened. The trials, the executions.
แมรี่เป็นกุญแจสำคัญทุกอย่างที่เกิด
Sure, but how are we supposed to stop her?
ขึ้นจากการ ทดลองประหารชีวิต แน่นอนแต่เราจะหยุดเธอได้ยังไงอะไม่แน่ใจด้วยซ้
Not even sure she's real.
Too late for us to do anything now.
ำมันสายไปที่เราจะทำอะไรตอน
I've had it.
นี้
This is over.
มันจบแล้ว เฮ้ย ดานิเอลถอดใจแล้วนะคะ
We have to try.
ไม่รู้ด้วยว่าจะหยุดยังไงอะเราต้องลองดู
We owe it to the others
ผมติดหนี้คนอื่น
and ourselves.
และทั้งตัวผมเองด้วย
Mary's the key to this.
แมรี่เป็นกุญแจสำคัญในเรื่องนี้
I'm certain of it.
ผมมั่นใจ
It's not that simple.
มันไม่ง่ายอย่างนั้นน่ะ
And like you said, she's just a kid.
เหมือนที่ คุณบอก
We can't...
เธอยัง เด็ก
Listen to me.
เธอทำไม่ได้
We see her again.
ฟังนะ
We do whatever is necessary.
เราเจอเธออีกครั้ง ทำทุกอย่างที่จำเป็น เฮ้ย มันมาแล้ว
What's that?
นั่นอะไรอ่ะ เงียบเลย
And that old bastard isn't out here. This is something else.
นั่นจะทำอะไรถ้าเกิดเป็นลุงล่ะ ไอ้ลุงนั่นไม่ใช่แน่ แต่เป็นอย่างอื่นน่ะ เออ ยิงแม่นๆนะ ตัวอะไรมา เฮ้ย เรามีกระสุนแค่สี่นัดเท่านั้นนะคะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวรอก่อน เหมือนเป็นคนน่ะ ข้างหลังการ์ตูนน่ะ เดี๋ยวก่อนใครอ่ะ โอ้
Point that goddamn thing at someone else, will you?
เฮ้ย แอ นเจล่า
<laughs> Angela!
ชี้ไอ้นั่นไปทางตัวที่จะฆ่าคุณเถอะ แอน เจล่า
My God. Never thought I'd see you again.
พระเจ้า ไม่คิดเลย ว่าจะเจอคุณอีก
I was sure you... you...
คิดว่าคุณไปจากเราซะ แล้ว
were gone.
We thought,
ผมคิดว่าคุณก็รู้
you know.
We're all glad you made it.
เราดีใจที่คุณหนี มาได้อะ
Stop it. You're gonna make me blush.
พอได้แล้ว คุณ ทำให้ฉันหน้าแดง
But thank you.
แต่ก็ ขอบคุณ น่ะ
No one messes with you.
ไม่มีใคร
For sure.
ยุ่งกับ คุณน่ะ
You are one tough lady.
แน่นอน คุณผู้หญิง เข้มแข็งอยู่
So the whole crew is back together.
แล้ว
You rounded everyone up.
เรามาเป็น ทีมแล้วคุณทำได้ดี
Good job.
ทุกคนงานดีมาก
Mm, not quite.
ยังไม่เจอพวกเราอ่ะ
They found us.
ตอนนี้สิ่ง สำคัญของเราคือความปลอดภัย
Right now, our priority is getting you safe.
ไปกันเถอะ
Let's go.
รีบๆไปเลย หนีไปจากตรงนี้เลยดี
We've come across more of those things since you left us.
กว่านะคะ เราเจอพวกมันเยอะ
Thing that chased after me was horrendous.
มากตอนที่คุณไม่อยู่ ไอสิ่ง นั่นที่
Now you're telling me there's more of them?
ตามเรามามันช่างน่า กลัว
What in God's name are they?
ตอนนี้คุณกำลังจะบอ กว่ามันมีมากกว่านี้หรือเปล่า
You okay without your glasses?
มันเป็นอะไรกัน
I most certainly am.
น่ะ
There is plenty here I don't want to see.
คุณโอเค ไหมที่ไม่มีแว่นน่ะ แน่นอนที่สุดฉันมี
You lost your glasses, but not your sense of humor.
มาก สิ่งที่ไม่อยากเห็นน่ะ
Good.
คุณทำแว่นแต่โฮโมยังอยู่
You hear that?
คือ
I heard it.
แอนเจล่า ยังติดตลกอยู่นะคะ
Sounded close, too.
แม้จะมองไม่เห็นก็ตามเนาะ ถ้าเป็นนีน่าคงไม่อยากจะเห็นนะ บอกเลยอะ ขอแบบหลับแล้วตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย เอาตรงๆนะ อืม
Let me help you down.
มาให้ผมช่วยคุณลง เฮ้ย โอเค ตอนนี้ลงมาแล้ว โอเค อุ๊ย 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 ไม่รอด วิ่งดี วิ่ง วิ่ง เฮ้ย
Ease up, will you?
มันมาแล้ว โอ้ยไปก่อน
Hold up!
ไปก่อน เฮ้ย แอนดริวรอก่อน
Andrew, wait!
เอาวิ่งไปคนละทางเลยอะ โอ้ my god เฮ้ย แอนดริวหลงพวก ไม่นะ
Professor? Angela, you there?
Professor แอนเจล่า คุณอยู่นั่นไหม
Daniel?
แดเนียล
Taylor?
ไทเลอร์ <gasps> โอ้ย my god วิ่งดิ <gasps> โอ้ย my god หลบหลบกระโดด เฮ้ย เกือบแล้วอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ ดีนะที่กดทันอ่ะ เฮ้ย หลงเหลือแอนดริวคนเดียวนะคะ ตรงนี้ <gasps> เฮ้ย ลงไปข้างล่างดีกว่า
Guys!
เฮ้ย พวกคุณ โอ้ my god
Where the hell are you?
พวกคุณอยู่ไหนอะ เฮ้ย โอ้ my god ดูดิ เฮ้ย ทำไม เดี๋ยวจะช่วยใครอะ ต้องเลือก จะเลือกใคร ต้องเลือกอะ โอ้ย my god
Hold on, Taylor! I gotta help!
เอามันออกไปแค่พอแดเนียลก่อนนะคะ อย่างน้อยก็มีแรงช่วยอีกคนนึงอะ เฮ้ย ว่าแต่ทำไมมันเอาแต่แดเนียลล่ะ เฮ้ย แดเนียลหลบดิ นี่แน่ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย โอ้ย โดน โอ้ my god ไม่นะ แดเนียลไม่เป็นอะไร โอ้ my god เดี๋ยว เฮ้ย แอนดริวจัดไป นี่แน่ เฮ้ย เร็ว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  เฮ้ย มันไม่เป็นอะไรด้วย ขนาดยิงแล้วอ่ะ นี่แน่ เป็นไงล่ะ ติดต้นไม้อ่ะ ผีอ่ะ ไทเลอร์ โอ้ my god ยิงอีก ยิงอีก เฮ้ย กระสุนหมด โอ้ my god อย่าบอกนะ เฮ้ย นี่แน่ เสียบเลย เป็นไงล่ะ เฮ้ย พวกเรารอดนะคะ โอ้ my god
We're over here!
เฮ้ย พวกคุณ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god จอ ห์นก็วิ่งมาด้วย
How we got out of there in one piece, I'll never know.
พวกเราออกมาจากตรงนั้นได้ ไงไม่รู้
Hold the celebrations. We're still cornered in shithole Central.
จัดงานฉลองเลย เราคงอยู่ใน กลางเมืองอะ
And the fucking mutants are still out there.
และไอ้พวก
We gotta keep moving.
กลายพันธุ์นั่นยังอยู่ เราต้องไป ต่อ
We have to go right now!
เราต้องไปตอนนี้เลยเร็ว เฮ้ย
It is better to conquer yourself
ตัดมาอยู่กับลุงนะคะ
than to win a thousand battles.
พิชิตด้วยตัวเอง
Then the victory is yours.
ดีกว่าการชนะรบ พันครั้ง
It cannot be taken from you.
ชัยชนะก็เป็นของคุณ
Not by angels or by demons,
มันจะเอาคุณจากไปไม่ได้
heaven or hell.
ไม่ใช่ทางเทวดาหรือปีศาจ
Perhaps you've started to realize something.
สวรรค์หรือนรก บางทีคุณอาจจะเข้าใจบางอย่าง เอ้ายังไม่รู้เลยอะว่าระแคะระคายเรื่องอะไรนะคะ หยิบไพ่หยิบไพ่มาทายซะงั้นน่ะเนาะ แบบสุดยอดอะ
That everything and everyone
และทุกอย่าง ทุกคน
may not be quite
อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะ เป็น
what they appear to be.
การประหารชีวิต
Three executions,
สามครั้ง
three
สัตว์ที่ถูกทรมานสาม
tormented beings, and so far your students have all avoided damnation,
ครั้ง และ จนถึงตอนนี้ นักเรียนทุกคน
eternal suffering.
หลีกเลี่ยงดราม่า
Any thoughts on what might be around the corner,
ความ ทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์
hidden by the fog?
มีความคิดเห็น เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
Something wicked this way comes.
ซ่อนในหมอก มีบางอย่างที่ชั่วร้ายมาทางนี้ เอาเป็นว่าเรายังรอดทั้งห้าคนอยู่นะคะ ทุกคนไม่เป็นอะไรนะ นี่น่าจะพยายามนะคะ โอ้ย
Keep a lookout for the girl.
มองหาเด็กผู้หญิงคนนั้น
We have to stop her.
เราต้อง หยุดเธอ
Pretty sure she'll be back real soon.
แน่ใจเหรอว่าเธอจะ กลับเป็นตัวจริง
This may sound crazy, but
ในไม่ช้า
what if saving our doubles from execution is
นี่อาจจะฟังดู บ้านะ
how we save ourselves?
จะเป็นยังไงการช่วย ชีวิต
I was only hunted after my double was killed.
ของ คู่แฝดเราจากการประหารเป็นวิธีที่ช่วยเราจากตัวเราเอง ฉันถูกตามล่าหลังจากที่คู่แฝดเราถูกฆ่า ใช่ เราตามล่านะคะ
Anything here not falling apart?
สร้างอันตรายไปไม่ได้ไซต์ไม่ปลอดภัยอะ
Fireflies. That's what's causing the glow.
ที่นี่ไม่มีอะไรพังอะหิ่งห้อยมันทำให้เกิดแรงแสงเหรอ
Looks kind of beautiful,
ดูสวยนะ
don't you think?
คุณว่าไหม
Kinda weird looking.
ดูแปลกๆอะ เออ ทำไมมันมาอยู่เฉพาะตรงนี้อะ เอาอีกแล้วนะคะ นี่ไง เรียบร้อย โอ้ my god อยู่ที่ไหนอีก
No, this cannot be.
เป็นไปไม่ได้
My own eyes deceive me.
ตาผมต้องมั่วแน่
My apologies for the lateness of the hour,
ใครเข้ามา ผมขอโทษที่รบกวนดึกขนาด
but I must speak with you.
นี้แต่ผมต้องคุย กับคุณ
What ails you, my friend?
คุณเป็น อะไรเพื่อน
It is Mary.
คือ แมรี่
I am troubled by her,
ผมรู้สึก หนักใจกับ
by the part she has played in these trials.
เธอ เธอมีส่วนเกี่ยวกับการ
Those trials trouble us all.
ทดลองนี้ด้วย
There is more to this.
การทดลองทำให้เรา เดือดร้อนทุกคน
I saw her smile as her own sister was executed.
ผมเห็นรอยยิ้มของเธอเมื่อตอนน้องสาว
She took pleasure from it.
ถูก ประหารน่ะ
Are you certain?
เหมือนเธอชอบเห็นมัน
I am.
คุณแน่ใจเห รอ
But now that she speaks of guilt and remorse,
แน่สิ แต่ตอนนี้พูดถึงความผิดและการสำนึก
it is hard
ผิดมันยาก
not to believe her.
ไม่มีใครเชื่อเธอ
Keep away from her, Abraham.
คุณต้องอยู่ ห่างเธอไว้
No good can come from being with that child.
เด็กคนนี้ทำให้เรามีผลตามมา
Too late. With her brother and sister gone,
สายเกินไปแล้ว เมื่อพี่ชายและพี่
Mary now lives under my roof.
สาวของเธอจากไป เธอต้องอาศัยอยู่กับผม
Your charity places you in grave danger.
ความใจดีของคุณทำให้คุณตกอยู่ในอันตราย
What do you advise?
คุณแนะนำอะไรได้ บ้าง
Tell the court you suspect she toys with us all,
บอกกับศาล ว่าคุณสงสัยเธอ
that you saw her delight in her own sister's death. I implore you.
เธอเล่นกับเราทุกคนคุณเห็นเธอมีความสุขในการตายของ
I am torn.
ผู้คน
Mary seems full of remorse.
Keep your suspicions to yourself, and it's our community which will suffer.
ผมขอร้องคุณ ผมจริงจังดูเหมือนแมรี่จะ ร้องไห้
None of us is safe from her
ถ้าคุณยังเก็บไว้นั่นคือทำให้พวกเราทุกคนทรมาน
wild imaginings.
Very well.
พวกเราไม่มีใครปลอดภัยจาก จินตนาการที่ ดุเดือดของเธอ
If the court will listen, I will speak.
ดีมากเลย ถ้าศาลจะฟังผมพูด แสดงว่าแฝดของแอนดริวเป็นคนต่อไปงั้นเหรอคะ ไม่ก็
I am bewitched.
ผมถูก อาคม
You're not bewitched. How else can your presence be explained?
การปรากฏตัวของคุณอธิบายยังไง
I, I can't explain this, but you're not.
ผมอธิบายเรื่อง นี้ไม่ได้คุณต้องเชื่อผมอะ
She has conjured you to defend her, to press me into silence.
คุณเสกผม เพื่อ ปกป้องเธอ
Only the devil could create a demon who so resembles me.
กดดันผมให้เงียบ แต่มี ปีศาจเท่านั้นที่สามารถสร้างอีกคนหนึ่งคล้ายผมได้
I'm not a demon. But we do look alike, which I
ผมไม่ใช่ปีศาจ
agree is pretty damn weird.
แต่เราดูเหมือนกัน ผมก็ว่ามันแปลกเช่นกัน
What do you want from me?
คุณต้องการอะไรจาก
I want to know what you're going to say to the court.
ผม ผมอยากรู้ว่าคุณพูด อะไรกับศาล
About Mary.
เกี่ยวกับแม
I was decided to speak to the court.
รี่ ผมตัดสินใจที่จะพูดกับ ศาลแต่ตอนนี้ผมไม่
Now I am not so sure.
แน่ใจ
I know how this must look, but you have to speak out.
ผมรู้ว่ามัน เป็นยังไงแต่คุณต้องพูดออก มา
Tell everyone what the girl did,
บอกทุกคน ว่าเธอทำอะไรเหมือนที่เพื่อนคุณ
like your friend is telling you to.
บอกคุณ
The devil has sent you to tempt me.
ปีศาจสั่งให้คุณมาล่อ ผม
I must not succumb.
ผมต้องไม่หลงกล
Little Hope is no longer the town I knew.
ลิตเติ้ลโฮป ไม่ใช่เมืองที่ผมรู้จักอีกต่อไป
Strange and disturbing events have become commonplace.
เหตุการณ์แปลกๆและวุ่นวายใจ
You,
เป็นเรื่องธรรมดา
whatever you are,
ไม่ว่าจะเป็นอะไร ก็ตามแต่หนึ่งในนั้น
are but one of these. Revealing the truth about Mary
การ เปิดโปงความจริงของ แมรี่
may save my friend, but it does not sit easily with me that in doing so I condemn a child.
อาจจะช่วยเพื่อนผม ได้ แต่มัน ก็ไม่ง่ายสำหรับผม ทำแบบนี้คือการใส่ร้ายเด็ก นั่นสิศาลจะเชื่อเราเหรอ เป้าหมายคือแฝดจอนนะคะ
Putting it all on a kid isn't right. The priest is the one driving this whole thing.
การพูดกับ เด็กอะมันไม่ถูก
That's way off.
นักบวชเป็นคนอยู่ เบื้องหลังทั้งหมดอะ
We gotta stop the kid. No other way to do this.
นั่นเป็นสิ่งเดียวที่เราหยุดคนนี้อะไม่มี ทางอื่น
Reverend Carver is a man guided by God.
คุณ ควร วอลเตอร์เป็นบาทหลวงที่ไม่มีใครสงสัยได้
No one...
<gasps> เอ้า คือบาทหลวงตัวอยู่ข้างหลังนะคะ แต่ที่บอกว่าเมื่อกี้อะเพราะว่าทำ อะไรไม่ได้นั่นเอง
Bad move there, man.
ผิดพลาดอย่าง
Standing up for the kid is probably gonna do us all in.
แรง อะต่อไปก็มาลงที่พวก เราฆ่าทุกคนอะ
I hope you're wrong. For all our sakes.
หวังว่าที่คุณคิดมันจะผิดอะคำพูด ทั้งหมด
What happened? You get a chance to confront Mary?
จะเกิดอะไรขึ้น พวกคุณเจอแมรี่ไหม
No, we never even saw her.
ไม่อะเราไม่เห็นเธอเลย
Fuck.
แล้วยังไงอ่ะ ถ้าเรารู้แล้วอ่ะ ศาลจะเชื่อเหรอคะ เอาตรงๆนะ เฮ้ย ลำบากใจอ่ะ ที่เรา จะต้องไปใส่ร้ายเด็กนะคะ
We met up with Andrew's double, Abraham.
แล้วยังไง ต่อ
He was thinking about testifying against Mary,
ถ้าเรารู้แล้ว อ่ะ ศาลจะว่ายังไง ล่ะ
but good boy Andrew talked him out of it.
That was a smart move.
Are you fucking kidding me?
ดูนั่นสิ เยี่ยมเลย
We are seeing glimpses of what happened here hundreds of years ago.
How you doing?
เราได้เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลาย
Not great.
Demons from the past?
ร้อยปีก่อน
Don't know how much more of this shit I can take.
เฮ้ย ไม่ดีเลย
One thing I didn't see coming,
ฉันไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว มากกว่านี้
I feel like one of the team.
Explanation I have makes no sense.
สิ่งหนึ่งที่ไม่เห็นฉันเป็นหนึ่งในทีม
I'm good with that. N- never happens to me.
ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิต กำลัง จะมา
Yeah, I hear that. Learned a few things about myself tonight.
บ้า แล้วผมได้ยินแล้ว คืนนี้เราได้ เรียนรู้ด้วยตัวเอง
Shame it had to be from witches and
ทุกสิ่งมันมาจากแม่มดกับผี
ghosts.
คือไม่ตายก็ดีแล้วหรือเปล่า เมื่อ กี้รอด
We could have used one of those, uh,
มาได้ก็แย่แล้วอ่ะ ฉัน น่าจะใช้ไอ้นั่นนะ
what do you call it? A paladin, a holy warrior.
What the Kusen
Holy shit.
พาราดินนักรบ ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
I never had you down as a game geek.
ผมไม่ทำ
There's a lot more about me you don't know.
คุณผิด เหมือนเดิมเลยอ่ะ คืออะไรเกี่ยวกับที่คุณยังไม่รู้อ่ะ
I'm full of surprises. You'll see.
คุณมีความประหลาด คุณจะเห็นเอง
We need to get moving.
เราต้องไปแล้ว โอ เค นะคะ
Fuck this place and the stupid ass crash that got us here.
อะไรอยู่ข้างหลัง โอ้ my god เฮ้ยมันดึงดาเนียลอุ้ยคว่ำเลย เฮ้ยมันดึงไป ดาเนียลช่วยดี โอ้ my god นี่ตัวไหนเนี่ย ดาเนียลฉีกเฮ้ยถีบเลยถีบเฮ้ยมันต่อยได้หลบ จัดไปดิ จะยังไงต่อเฮ้ย ดาเนียลมาช่วยหน่อย เฮ้ยมันดึงไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
Taylor?
เฮ้ยไทเลอร์
Where are you?
คุณอยู่ไหนอะ
Taylor!
ไทเลอร์ โอ้ my god กวางมาวิ่งเลยตอนนี้วะเนี่ย โอ้ my god ไทเลอร์อยู่ไหนเนี่ย
Taylor!
ไทเลอร์ โอ้ my god เฮ้ยมันลากไป
That you? Hold on to me.
ช่วยด้วย
Whatever happens, do not let go!
จับผม ไว้ ผมไม่ปล่อยให้คุณไป เฮ้ยทำไงอะเฮ้ย my god ดู ช่วยฉันด้วย อย่าปล่อยฉัน
I'm not letting go!
ผมไม่ปล่อย เฮ้ย my god หลุด เฮ้ยมันลากไป my god ถีบเลยเฮ้ยนี่แน่ ไทเลอร์อีกรอบนึง นี่แน่ หนีดิเร็วหนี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 หลบหลบหลบแอบหน่อยดิ โอ้ย my god มันตามมาเปล่า ตามดิ my god อย่าส่งเสียงเงียบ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 ไว้ เงียบไว้ เงียบไว้ โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยมันจะเจอแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวนีน่าคงจบ part นี้ไปก่อน เจอกัน part หน้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าไทเลอร์จะรอดจากตัวประหลาดนี่หรือเปล่านะคะ ต้องขอบคุณคนที่ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ